ถึงเวลาพักร้อนของครอบครัวเราแล้วจ้า วันนี้พาทุกคนไปพักร้อนที่กระท่อมติดทะเลสาบจะเป็นที่ไหนตามมาดูกัน พักร้อนของมนุษย์พ่อแม่ก็เท่ากับย้ายบ้านไม่รู้อะไรเต็มหลังรถไปหมดขนไปทุกอย่าง และสภาพอากาศก็คือเป็นใจมากพักร้อนปุ๊บหนาวปั๊บฝนตกปุ๊บปั๊บเป็นใจให้เราเดินทางเป็นอย่างมาก ก่อนจะขับรถไปไหนกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องเราก็เลยมาแวะเบอร์เกอร์คิงแถวบ้านค่ะ แล้วก็มาแวะรับคุณย่าทวดของโนแอลนะทริปนี้คุณย่าทวดคุณปู่แล้วก็คุณอาของโนแอลตามไปด้วย เรากำลังจะขับรถไปที่ Vingåker ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆนะจากสตอกโฮล์มฝนนั้นก็ตกได้ตกดีตกได้ชุ่มฉ่ำตลอดทางจากสตอกโฮล์มไปถึง Vingåker เลย ลูกชายของดิฉันก็ได้หลับไปแล้วค่ะ วันนี้ไม่อ้วกดีใจมาก และที่ขับตามหลังมาติดๆก็คือคุณปู่และคุณอา ถึงฝนจะตกแต่สองข้างทางก็ยังสวยมากนะ เขียวชุ่มฉ่ำเลย ข้างหน้าก็เป็นรถขนม้า ก็จะวิ่งช้าหน่อยค่อยๆไป ก่อนจะถึงที่พักของเราวันนี้เราก็มาแวะซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนซื้อของเข้าบ้าน ขับรถมา สอง ชั่วโมงกว่าโนเอลไม่อ้วกแล้วก็ไม่งองแงเลย และนี่ก็คือด้านหน้าของแคมป์ที่เราจะมาพักกันในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ มาถึงทุกคนก็ดีใจมากเพราะว่าที่พักเนี่ยสวยกว่าที่เราคิดไว้ กระท่อมที่เรามาพักครั้งนี้นะคะ อยู่ติดทะเลสาบที่ชื่อว่า Tisnaren อยู่ที่ Vingåker ที่ได้บอกไปเนาะนี่เลยบ้านเหลืองๆหลังนี้แหละที่เราจะมาพักตลอด สาม คืนนี้
ถึงแล้วค่ะทุกคนที่พักของเรา นี่
ก่อนที่เราจะมาถึง host Airbnb เนี่ยก็ได้ส่งข้อความมาบอกว่า เนื่องจากอากาศไม่ค่อยดีฝนตกเขาก็เลยเอา hot tub มาวางไว้ให้เราไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมปกติเนี่ยต้องเสียวันละ พันสามร้อย โครเนอร์เลยนะ ใจดีมากเลยเนาะอะมาสำรวจข้างในดีกว่าว่าข้างในกระท่อมของเราหน้าทะเลสาบมีอะไรให้เราบ้าง ตรงนี้เป็นห้องครัวที่เอาไว้เตรียมอาหารห้องครัวทันสมัยมากมีทุกอย่างไม่เหมือนอยู่กระท่อมเลย แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นห้องนอนนะ ห้องนี้เนี่ยนอนได้ถึง สี่ คนเลย แล้วก็มีเตียง queen size หนึ่งเตียงเราลีโอแล้วก็โนเอลเนี่ยนอนเตียงนี้ อันนี้ก็เป็นวิวจากห้องนอนค่ะ เอาแวะกลับมามาดูห้องครัวมาดูตู้เย็นกันบ้าง ข้างในเนี่ยเขาจะใส่น้ำดื่มไว้ให้เราด้วยนะ เพราะว่าน้ำดื่มที่นี่กินจากก๊อกไม่ได้นะ เพราะว่าน้ำตรงเนี้ยที่ใช้เนี่ยมาจากทะเลสาบค่ะ มีอุปกรณ์การทำอาหารให้ครบพร้อมทุกอย่างเลยนะ ไม่ต้องเตรียมอะไรมาก็ได้ช้อนส้อมก็มีถ้วยจานก็มีกระทะหม้อมีให้หมดเลยนะ ดีมาก แล้วก็มีตู้ไมโครเวฟมีเตาอบ แก้วดื่มกาแฟแก้วกินน้ำก็มีให้ครบค่ะ ส่วนพ่อปู่กับคุณอาเขาก็จะนอนกระท่อมตรงนี้ใกล้ๆกัน
และห้องน้ำที่มา Camping ก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากห้องน้ำหลุมค่ะทุกคนแบบนั้น อ่ะตอนนั้นแหละ มาห้องน้ำในป่าก็เป็นแบบนี้
ดูห้องน้ำเสร็จแล้วก็มาดูวิวต่อทุกคน โอ้ยคือภูมิใจตัวเองมากที่หาที่พักนี้เจอเพราะที่ฉันเป็นคนหาเองค่ะ มีเรือบริการด้วยนะ ใครใครพายเรือก็พายเลยจ้าจัดไปเลย สำรวจบ้านเสร็จดูวิวเสร็จก็มาเริ่มเตรียมอาหารสำหรับเย็นนี้หรือเปล่า เออเพราะเรามาถึงก็บ่ายโมงแล้วเนาะ คนอื่นไว้ที่หลังลูกตัวเองต้องมาก่อนวันนี้เราก็เลยหุงข้าว เอ้ยเตรียมมาหุงข้าวมาเลยนะทำข้าวผัดให้โนเอลค่ะ ส่วนเมนูของคนอื่นก็จะเป็นทาโก้คือเป็นอะไรที่ง่ายสุดแล้วทำแค่เนื้อแล้วก็ทุกอย่างก็เป็นบุฟเฟ่ตักเอาใครอยากกินอะไรกินเลย เสร็จแล้วค่ะอาหารเย็นของเราเห็นไหมว่าทาโก้มันง่ายจับจับโยนโยนเหมาะสำหรับการมา Camping สุดๆซาซ่าภูมิใจนำเสนอมากเพราะติดตัวมาจากตอนที่ทำงานที่ทาโกบาร์หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนโนเอลเข้ามานอนคนอื่นก็เข้ามานอนตาม อบอุ่นกว่านี้ไม่มีอีกแล้วทั้งคุณปู่ทั้งคุณอามานอนเฝ้าโนเอลนอนคนเดียวทริปนี้เนี่ยเหมือนมาพักจริงๆนะเนื่องด้วยจากอากาศที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะเนาะฝนตกก็ออกไปทำกิจกรรมข้างนอกมากไม่ค่อยได้อุตส่าห์ขนทั้งจักรยานที่ยังไม่ได้แกะสระว่ายน้ำของโนเอลที่ยังไม่ได้แกะกะว่าจะมาต่อจักรยานกันแล้วก็เป่าลมสระว่ายน้ำที่ซื้อมาก็ไม่ได้ทำเพราะว่าฝนตกทุกวันจริงๆตกเย็นมากิจกรรมของครอบครัวที่ทำก็คือนั่งมองหน้ากันแล้วก็ฟัดโนเอลเพราะว่ามันไม่มีอะไรทำเลยทุกคนไม่มีทำจริงๆก็คือสรรหาอะไรทำไปเรื่อย
Jo, gubbe.
คุณปู่แล้วก็คุณอาของโนแอลบ้านนี้หน้าตาดีทั้งบ้านใครเห็นด้วยกดหนึ่งค่ะหนึ่งวันกำลังจะหมดไปวันนี้ทุกคนเพลียกับการเดินทางมากกว่าจะเดินทางมาถึงตอนนี้เวลาก็สี่ทุ่มกว่าๆแล้วท้องฟ้าก็ยังสว่างอยู่เลยคืนนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่โนเอลตื่นตั้งแต่ตีสี่โอ้ยนางไม่สบายทุกคนตัวร้อนและเมื่อวานโนเอลกินอะไรไม่ค่อยเยอะด้วยทุกคนสงสัยตื่นมาจะหิววันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยแต่คนที่นี่เขาดีใจนะเพราะเขาบอกว่าช่วงที่ผ่านมามันแห้งมากฝนตกคือดีใจกันใหญ่แต่มันมาตกช่วงที่เรามาพักร้อนไงมันก็เลยรู้สึกแบบช่วยไปตกอีกสองวันหลังจากนี้ได้ไหมและวันนี้วันที่สามกรกฎาคมก็เป็นวันเกิดของน้ำผึ้งเองค่ะทุกคนปีนี้สามสิบเอ็ดปีแล้วแก่แล้วและปีนี้นะก็ได้เป็นอีกปีที่เราได้อยู่ฉลองกับครอบครัวเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยฉลองวันเกิดสามสิบปีก็ไปฉลองกับครอบครัวที่เสม็ดซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราเป็นคนที่ไม่ชอบจัดงานวันเกิดเลยเพราะว่าไม่เคยจัดแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องจัดให้จัดเองก็คือไม่เอาแต่ถ้าใครจะจัดให้ก็ยินดีแต่ว่าไม่ชอบการฉลองวันเกิดเลยไม่รู้เป็นอะไรทำไมเหมือนกันอาหารเช้าของเราวันนี้ก็ต่างคนต่างกินเราก็เลยจัดมาม่าไปเลยค่ะหนึ่งห่อกับไข่ต้มครอบครัวเราเป็นครอบครัวเล็กๆค่ะเป็นครอบครัวไม่ใหญ่เร็วก็มีน้องสาวแค่คนเดียวแล้วพ่อกับแม่ของเร็วก็เป็นลูกคนเดียวอีกเหมือนกันตอนนี้โนเอลก็เลยเป็นทั้งหลานและเหลนคนเดียวของตระกูล
Fyra och fem. Och där är Noels foten, ja.
เรือกระท่อมติดทะเลสาบทั้งทีถ้าไม่ว่ายน้ำที่ทะเลสาบก็กระไรอยู่นะวันนี้เราก็เลยวางแผนกันว่ามา
ไปทุกคนไปว่ายน้ำกันที่ทะเลสาบ
อุณหภูมิน้ำจะบอกว่ายังไงดีคืออากาศมันหนาวกว่าน้ำพอลงน้ำมามันก็รู้สึกว่าไม่ได้ช็อกหนาวขนาดนั้นแต่พอขึ้นมาแล้วก็อุ่นเฉยเพราะว่าในน้ำอ่ะมันอุ่นกว่าอากาศไงได้ว่ายน้ำกันสองคนแบบนี้ย้อนกลับไปถึงสมัยที่จีบกันใหม่ๆมีเด็กมองตาละห้อยค่ะทุกคนอยากจะกระโดดลงน้ำตามพ่อกับแม่ไป
Bra! Bra, bra!
ว่ายน้ำเสร็จแล้วก็เหมือนกับอาบน้ำไปในตัวเพราะว่าที่นี่เนี่ยถ้าจะไปอาบน้ำก็คือไปอาบทางเข้าเลยเหมือนอารมณ์มาเข้าค่ายลูกเสือแม้แต่ว่ามันลำบากตรงมันส้วมหลุมแล้วก็ไม่มีที่อาบน้ำนี่แหละว่ายน้ำเสร็จแล้วเราก็เลยมาเดินเล่นในป่าแถวกระท่อมที่พักของเรา
มาเก็บสตรอเบอรี่ป่าในป่ากันลูกเล็กๆอร่อยมาก โอ้ย
Sura.
อันนี้มันขึ้นอยู่ตามต้นนี้ นี่มันขึ้นอยู่ตามต้นนี้ แบบนี้ต้นเตี้ยๆติดดิน เห็นไหมปึ๊บปึ๊บ Vad heter den på svenska, mormor?
Smultron.
Smor Smultron. นูอร่อยไหม
Gott.
Gott. Smaka. โบแบโบแบ <laughs> มันไม่ใช่โบแบ
Smultron, det heter smultron.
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 รสชาติมันเหมือนสตรอเบอรี่แต่ว่ามันจะเข้มข้นกว่ามากๆ คือหอมสตรอเบอรี่เลยแหละ เจอตามป่าเก็บกินได้นะคะอืมยายเก็บใหญ่เลยไม่ใช่ยายนี่หว่าย่าทวด
Mm.
ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจว่ากินได้หรือเปล่า แต่ถ้าไม่แน่ใจก็ไม่กินดีกว่านะ ธรรมชาติที่นี่ชุ่มฉ่ำมากเลย มีความคิดว่าอยากจะกลับมาพักที่นี่อีกทีช่วง winter ด้วยแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีความเป็นไปได้แค่ไหน แล้วเราก็เดินวนมาถึงทางเข้าแคมป์ของเราตรงนี้เนี่ยเขาให้จอดรถบ้านได้ด้วยนะ
นี่มาอยู่ร้านค้านะคะ ไม่มี kassa นะจ่ายเงินเองค่ะทุกคน หยิบอะไรไปสามารถนะคะสวิชเงินจ่ายเองได้เลยนะ เป็นไงล่ะความเชื่อใจคนของที่นี่ ร้านค้าอยู่หน้าทะเลสาบเลย มีเรือจอด เป็นร้านค้าเล็กๆ ตรงนั้นก็มีที่ให้ Camping สำหรับรถบ้าน แล้วก็บ้านเราก็อยู่ ข้างในนู้นเลย นี่ร้านค้าเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่ที่ต่างจังหวัดเขาจะเป็นอย่างนี้ ไม่มีคนมายืนเฝ้ามาแหลมหน้าเอ่อมาทิ้งขวดรีไซเคิลได้แต่ว่าไม่ได้เงินคืน
ใช่แล้วค่ะทุกคนซื้อเองก็จ่ายเงินเองที่นี่เขาใช้ระบบความเชื่อใจ คิดว่าถ้าจ้างพนักงานมายืนขายของก็น่าจะแพงกว่าสินค้าทั้งหมดในร้านทริปนี้ทุกคนในบ้าน feel good มาก แล้วก็คิดว่าทริปต่อๆไปเนี่ยที่จะพาทุกคนไปเที่ยวในสวีเดนเนี่ยน่าจะมีมาอีกแน่นอน ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อเด็กคนนี้เลยทุกคนสร้างความทรงจำดีๆให้กับวัยเด็กของ
เล่นจะนั่งให้ได้เลยใช่ไหม hot tub เนี่ย
Ja.
เก่งมากอะต้องตักเองใส่ถาดอันเนี้ยใส่หลุมอ่างอันเนี้ย
Sen kan man prova, man kan städa lite så.
อ๋อ
ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้ใช้แล้ว hot tub เพราะว่าต้องตักน้ำขึ้นมาใส่ hot tub เอง แต่อากาศก็เน่าหนอนเหลือเกินก็ต้องสรรหากิจกรรมทำไปเรื่อย เราก็เลยต้องมาก่อกองไฟอันนี้เป็น hot tub แบบ manual ก็คือต้องใช้ฟืนไปเผาให้มันร้อน ก็เลยต้องมีการรวมพลังของคนในบ้านมาก่อกองไฟใส่ hot tub ปกติสบายดีก็ก่อติดหนึบเป็นลิงอยู่แล้วพอไม่สบายก็คือคูณ สิบ คูณร้อยเข้าไปเลยติดหนึบเป็นลูกลิงเลยค่ะ
Det känns inte som att... Ja, Oh. Eh, ja just det, det är tungt. Och, eh, nej, men
Jag tillbaka.
Varför?
เออ
โนเอลคือพูดเก่งมากเรื่องการพูดเรื่องการสื่อสารไม่น่าเป็นห่วงเลยใครจะไปคิดว่านางแค่หนึ่งขวบเจ็ดเดือนเองนะตอนแรกคิดว่าโนเอลจะต้องพูดช้ามากแน่ๆเพราะว่าโนเอลเนี่ยเป็นเด็กสองภาษาแล้วเด็กสองภาษาส่วนใหญ่ก็คือพูดช้าเกินสามปีขึ้นไปแล้วไม่พูดก็ยังมี
เค้กวันเกิดของเราก็ง่ายๆหาซื้อได้ตามอีกาทั่วไป
อรุณสวัสดิ์เช้าวันถัดไปตื่นมาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงทำอาหารเช้าก่อนเลยแล้วก็อาหารเช้าของเราที่จะทำวันนี้ก็คือเป็นของเหลือจากตู้เย็นเพราะว่าไม่อยากขนกลับสตอกโฮล์มมีอะไรก็ต้องทำให้หมดวันนี้จะทำขนมปังชุบกล้วยหอมแล้วก็ไข่อร่อยมากทุกคนลองทำดูนะบีบีบดบดกล้วยหอมแล้วก็ตอกไข่ลงไปแล้วก็โปะขนมปังไปแบบนี้เลยแล้วก็ไปจี้ใส่กระทะมันก็จะได้แบบนี้เลยเหมือนแพนเค้กกล้วยหอม
วันนี้ บี แดดออกวันสุดท้ายพอดีเลย โอ้ฟ้าฟ้าไปแล้ว ทำไมฟ้าทำอะไร
Ja.
วันสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็มาทำความสะอาดบ้านที่เราอยู่กันนะ ก็ทุกอย่างก็ต้อง มายังไงออกไปก็ต้องเป็นสภาพแบบนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงนะคะ เราก็เตรียมผ้าปูที่นอนเตรียมหมอนเตรียมอะไรมา แล้วก็เสร็จแล้วก็กลับ แล้วก็เดี๋ยวต้องถูพื้นนะคะ ยายก็ Mormor har städat köket klart.
การมาเช่าบ้านพักที่สวีเดนนะทุกคนรู้หรือเปล่าว่าเราจะต้องทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อยก่อนออกจากบ้านด้วยนะจานต้องล้างให้หมดฝุ่นต้องดูดพื้นต้องถูผ้าปูที่นอนปลอกหมอนผ้าห่มก็ต้องเตรียมมาเองด้วยนะแต่ถ้าใครจะไม่ทำก็ได้นะแต่ว่าจะมีค่าปรับทำความสะอาดค่ะยาโทษแอบแซวว่าสะอาดกว่าตอนที่เรามาอีกนะขนของใส่รถเตรียมเช็คเอาท์ตอน สิบเอ็ดโมงโนเอลก็แวะมาที่ hot tub เพื่ออำลาสักหน่อยดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามครอบครัวคนไทยในสวีเดนของเราอย่าลืมกดติดตามช่องทางทางโซเชียลมีเดียต่างๆด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย